เฮ้ยโทรศัพท์ฉัน โหย ไม่ดูเลยนะว่าฉันเป็นใคร กล้ามาขโมยโทรศัพท์ฉันได้ยังไง
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
แค่คำว่าขอโทษ มันพอเหรอครับ
นี่คุณคิดจะทำอะไรอ่ะ โอ๊ย
อยู่นิ่งๆ
ขอโทษทีนะคะ พอดีโทรศัพท์ฉันหายอะค่ะ ฉันก็เลยเข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บ้านเอง
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ไม่เป็นไรครับ ไว้ครั้งหน้าไปเที่ยวกันอีกนะ
เป็นไง แผนนี้ใช้ได้ใช่ไหมล่ะ
ต้องขอบคุณนายเลยนะเว้ย
คุณสองคน
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ